สวัสดีค่ะ มาพบกับฟาร์มคุณแม่เปล่งเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็ พักจากการดูบอนสีกันนิดนึง วันนี้เราก็มีต้นกวักมรกตดำนะคะ หรือว่ากวักนิลค่ะ ต้นนี้ ก็คือต้นที่ได้จากการชำน้ำนะคะ เราชำน้ำไว้นานมากเลยค่ะ นานจนลืม ดูสิคะขนาดหัวและรากใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูวิธีการชำน้ำกันเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่อง Mama Peang Lan View ด้วยนะคะ นี่นะคะก็คือกวักมรกตดำหรือว่ากวักนิลค่ะ เป็นต้นไม้ที่โตง่ายนะคะ ตายยากด้วยค่ะ แล้วก็เสริมโชคลาภเรียกทรัพย์นะคะ ถือว่าเป็นไม้มงคลนะคะ ปลูกเพื่อ เชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมความโชคดีค่ะ ส่งเสริมโชคลาภค่ะ เรียกเงินเรียกทองนะคะ แล้วก็ ช่วยฟอกอากาศด้วยค่ะ น้องเขาเนี่ยจะชอบแสงแดดมากๆเลยนะคะ เพราะต้องการแสงแดดมาสังเคราะห์แสงให้ใบเป็นสีดำค่ะ ส่วนวิธีการ ตัดชำนะคะ เราก็จะเลือกหน่อนะคะ ที่มีสีดำเข้มมากที่สุดนะคะ ก็จะใช้มีดตัดค่ะ ตัดให้เฉียงค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลย ตัดให้ติดกับโคนเลยนะคะ ให้เป็นปลายเฉียงแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะนำไปชำน้ำกันค่ะ วิธีการชำน้ำนะคะ เราจะต้องเตรียมภาชนะค่ะ จะเป็นขวดโหล เป็นแก้ว หรือเป็นพลาสติกก็ได้นะคะ เป็นขวดน้ำก็ได้ค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่านะคะ ใช้เพียงแค่น้ำเปล่าค่ะ น้ำสะอาดลงไปค่ะ แล้วก็นำ หน่อที่เราตัดชำนะคะ เข้ามาเสียบไว้นะคะ ก็เป็นการชำน้ำค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วจะนำไปตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ นี่ก็คือกวักมรกตดำหรือว่ากวักนิลที่เราชำน้ำไว้นะคะ น่าจะเกิน 3 เดือนแล้วค่ะ ชำนานจนลืมเลยนะคะ หัวใหญ่มากเลยค่ะ ดูรากสิคะ ดูหัว สวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยพอเราชำน้ำจนมีรากแล้วนะคะ เราก็จะนำไปปลูกค่ะ ไปปลูกลงในดินสำหรับวัสดุปลูกนะคะ เราจะรองก้นด้วย ขุยมะพร้าวสับค่ะ แล้วก็ ใช้ดินปลูกนะคะ เป็นดินร่วนค่ะ เราต้องการปลูกแบบโชว์โขดนะคะ เราก็เลยต้องใส่ดินเนี่ยไปครึ่งกระถางก่อนค่ะ แล้วก็นำโขดเนี่ย มาวัดขนาดค่ะ ว่าจะให้โชว์โขดอยู่ประมาณไหนนะคะ ค่อยๆจัดรากค่ะ ให้รากหมุนวนตามกระถางค่ะ ให้โขดอยู่ตรงกลาง เพราะว่าเราจะโชว์โขดนะ ต้องให้โขดอยู่เหนือขอบกระถางขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็เติมดินลงไปค่ะ เติมดินไปจนเกือบเต็มเลยนะคะ เมื่อใส่ดินจนเต็มแล้วนะคะ เราก็จะนำก้อนหินค่ะ หรือว่าก้อนกรวดเนี่ยมาวางไว้รอบๆนะคะ เพื่อที่ทำให้โขดของเขาตั้งอยู่ค่ะ ก็จะเป็นการปลูกแบบโชว์โขดนะคะ หรือโชว์หัวค่ะ เอาหินมาวางให้รอบเลยนะคะ หินก็จะช่วยค้ำต้นนะคะ ให้และเพิ่มความสวยงามให้กับกวักมรกตดำหรือกวักนิลของเราด้วยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะโรยเพอร์ไลท์นะคะ ตกแต่งเพื่อความสวยงามค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ต้นกวักมรกตดำหรือกวักนิลของเราเนี่ย ก็พร้อมที่จะไปตั้งอยู่ในห้องทำงานหรือห้องนอนหรือว่าตั้งประดับบ้านแล้วค่ะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปทำตามกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการชำน้ำหรือว่าการจัดตกแต่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ฟาร์มคุณแม่เปล่งด้วยนะคะ วันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ